วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายศุภรัตน์ ขันงาม นักวิชาการประมงปฏิบัติการ และนางสาวศิริวรรณ ชัยดี เจ้าพนักงานประมง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดยโสธร ร่วมกับประมงอำเภอเมืองยโสธร และปฏิบัติงานด้านประมงพื้นที่อำเภอทรายมูล ส่วนราชการ องค์กรส่วนท้องถิ่นต่างๆ และจังหวัดยโสธร จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ โครงการบริหารจัดการทรัพยากรประมง กิจกรรมย่อย การเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำเศรษฐกิจมีมูลค่าสูง เพื่อสร้างรายได้ โดยมีพันจ่าเอกอนุสิทธิ์บัวหุง นายอำเภอทรายมูล เป็นประธานในพิธี ในโอกาสนี้ ศูนย์ได้สนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อปล่อยสู่แหล่งน้ำชุมชน และสุ่มชั่งวัดน้ำหนักพันธุ์สัตว์น้ำ ก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ ณ บริเวณแหล่งน้ำ หนองน้ำดอนปู่ตา หมู่ห้า บ้านสีสุก ตำบลดู่ลาด อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร เป็นพันธุ์ปลานิล หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัว ปลายี่สกเทศ สองหมื่น ตัว ปลานวลจันเทศ หนึ่งหมื่นสองพัน ตัว และปลาตะเพียนขาว สี่หมื่น ตัว รวมทั้งสิ้นจำนวน เก้าหมื่น ตัว เพื่อเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหาร และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้ต่อไป